เราถูกฟ้องทั้งๆที่เราพูดเพื่อผลประโยชน์ของ ผู้ประกันตน
นิสัยหรือจะพูดแรงๆก็คือสันดานคือนิสัยมันมันมันแก้ไม่ได้ครับมันต้องมันต้องจบกันที่ศาลผมบอกเลยมันเกินเยียวยาสสคนนี้เกินเยียวยาที่จะไกล่เกลี่ย
คงไม่มีใครในสังคมปฏิเสธอะว่าสิ่งที่เราพูดอะมันคือเพื่อประโยชน์สาธารณะเพื่อประโยชน์ของผู้ประกันตน
สสคนนี้ ทำอะไรให้ประเทศชาติบ้านเมืองบ้าง ทำอะไรในหน้าที่สสบ้าง นะฮะคุณลองไปดูแล้วคุณทำว่าคุณว่าเขาเสียชื่อ เสียชื่อเสียเสียงคนการเป็นผู้แทนหรือสสประเทศไทยบ้างไหมล่ะ
คุณทำตัวไม่ดีอะ แล้วคนเขาวิพากษ์วิจารณ์แล้วความจริงไม่ได้เหรอ
อะไรที่มีแสงไปตรงนั้นน่ะนะฮะนี่คือสิ่งที่จะทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่คุณทำทั้งหมดเนี่ย คุณจะได้เห็นเอง
แม่งประกันสังคมแม่งทำปฏิทินทุกปีปีละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านอะถ้าปฏิทินประกันสังคมเนี่ยแม่งยกเลิกไม่ได้แม่งเป็นหาอะไรไม่รู้ สิ่งที่ไอพูดอะ มัน คงไม่มีใครในสังคมปฏิเสธอะว่าสิ่งที่เราพูดอะมันคือเพื่อประโยชน์สาธารณะเพื่อประโยชน์ของผู้ประกันตน แล้วถ้าเราพูดเพื่อผู้เพื่อประโยชน์ของผู้ประกันตนอะ คือมันมีเหตุผลอะไรที่ที่จะต้องมาฟ้องเราอะ เพราะว่าคือพูดกันตรงๆนะ รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเนี่ย เขาบอกว่าคือเขาเคยไปให้สัมภาษณ์นะว่าเขาเนี่ยไม่รู้ว่า เอ่อว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ขึ้นเรื่องราวในประกันสังคมเนี่ยรัฐมนตรีเนี่ยล้วงลูกนู่นนี่นั่นเนี่ยเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม แต่พอเราเอาข้อมูลต่างๆออกมาตีแผ่ออกมาขยายให้ประชาชนได้รู้ว่า ความเละเทะความเน่าความ ที่ว่าประกันสังคมเนี่ยมันเหมือนมันเป็นบุฟเฟ่ที่ใครที่มันแวะเวียนเข้ามามันก็มาตอดกินมันก็มาดื่มกินมันก็มาหาส่วนต่างจากประกันสังคมเนี่ย เฮ้ยถ้าสมมติว่าคุณบอกว่าคุณไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยเพราะว่ารัฐมนตรีล้วงลูกไม่ได้สิ่งที่คุณควรจะทำคืออะไร คุณก็ควรจะ support เราในการที่ช่วยกันหาข้อมูลช่วยกันขุดคุ้ยถูกไหม ว่าประกันสังคมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่า ข้อจำกัดที่คุณที่เป็นฝ่ายการเมืองเนี่ยได้เห็นแล้วว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้ประกันสังคมมันดีขึ้นได้มันติดข้อจำกัดอะไรมาคุยกันแล้วมาทำให้ประกันประกันสังคมเนี่ยมันโปร่งใสมันดีขึ้นร่วมกันแต่สิ่งที่เราได้รับกลับกลายเป็นเราถูกฟ้อง ทั้งทั้งที่ เราพูดเพื่อผลประโยชน์ของ ผู้ประกันตน แล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยที่เราออกมาพูดอ่ะ คนทั้งสังคมยังไม่เคยรู้เลยว่า แม่งประกันสังคมแม่งทำปฏิทินทุกปีปีละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านอ่ะ แล้วคนทั้งสังคมก็เพิ่งรู้ด้วยว่าปฏิทินประกันสังคมเนี่ยแม่งยกเลิกไม่ได้แม่งเป็นหาอะไรไม่รู้ คือ คุณ คุณทำทั้งประชาเรียกว่าอะไรทำประชาพิจารณ์ในเน็ตเนาะ ความคิดเห็นร้อยทั้งร้อยมันไม่มีใครอยากได้ปฏิทินคุณบอกคุณต้องทำโพลเพื่ออ่ารับฟังความคิดเห็นของผู้ประกันตนแล้วก็ของนายจ้างจริงๆไอ้ผู้ประกันตนไม่อยากได้เผื่อนายจ้างจะอยากได้ปรากฏว่าสองเสียงเนี่ยออกมา ตรงกันเลยว่าทั้งผู้ประกันตนแล้วก็นายจ้างเนี่ยไม่มีใครอยากได้ มันเหตุผลอะไรวะที่ ต้องถูกฟ้อง ทั้งทั้งที่ เราสามารถ การที่เราออกมาพูดเงี้ยมันสามารถปกป้องผลประโยชน์ของผู้ประกันตนได้มหาศาลคือ เหตุผลอะไรที่เขาต้องฟ้องเราอะ แล้วคือจะบอกให้นะว่าคือต่อให้เป็นผู้แทนราษฎรเนาะคือประชาชนฟ้องเนี่ยมันก็แย่ผู้ผู้แทนราษฎรฟ้องเราเราก็แย่คือต้องบอกว่า สิ่งที่เราต้องจ่ายเนาะ เหมือนประชาชนนะคือเวลาถูกฟ้องอะมันก็ต้องมีอะไรไปขึ้นศาลใช่ไหม มีค่าลงค่ารถต้องทำมาหากินค่าเสียโอกาสเสียเวลานู่นนี่นั่นแต่ เวลาทุกนาทีที่เราต้องเสียไปกับการสู้คดีเนี่ยหนึ่งวันที่เราต้องไปนั่งคุยกับทนายว่าเฮ้ยเอกสารต้องเตรียมอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่งวันที่เราจะต้องไปนั่งตามหาเอกสารไปขอข้อมูลไปนั่นไปนี่ เฮ้ยคือ เรากำลังจะเตรียมแหกกสทช.เพิ่มอีกอะเราต้องเสียเวลาไปหนึ่งวันเรากำลังจะมาเปิดเผยเรื่อง เรื่องเนี่ยประกันสังคม ซื้อรถใหม่ซื้อรถใหม่แล้วก็บอกว่าของเก่าเอาไปบริจาควัดสุดท้ายไปให้นอมินีอะไรก็ไม่รู้ เราต้องเป็นแบบเราเสียเวลาในการนั่งเตรียมข้อมูลเหล่านี้เราเสียเวลาในการที่ งบเนี่ยมันกำลังจะอภิปรายในสัปดาห์หน้าอยู่แต่ว่า พรุ่งนี้กูต้องแบบว่าเตรียมแบบเตรียมไปศาลอะเตรียมเตรียมเตรียมกับทนายเพื่อเพื่อจะต้องแบบเอาข้อมูลไปพูดคุยกันที่ศาลอะ นี่มันคือคือ เราไม่ได้บอกว่าเวลาของเราอะมีค่ามากกว่าคนอื่นๆนะแต่ว่า สิ่งที่เวลาที่เราต้องเสียไปกับการที่มาทำคดีเหล่านี้ คือมันคือเวลาที่เราจะมันคือเวลาที่เสียไปสำหรับการไปทำประโยชน์อื่นๆให้กับประชาชนน่ะ แล้วคือ พูดจริงๆนะ ในเคสแบบ general นะทั่วๆไปเลยนะ คือถ้าคุณน่ะ ทำตัวไม่ดี คุณเป็นคนกักขละ คุณ คือคุณทำตัวไม่ดีอ่ะ แล้วคนเขาวิพากษ์วิจารณ์ โดยสุจริตหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์แบบเพราะว่าคุณเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ คือ เราแบบ รับความจริงไม่ได้เหรอ
สสท่านนี้ กล่าวหาคนไปทั่วแม้กระทั่งเพื่อนบ้านเราเอง ยังไปทำโซเชียลเพื่อนบ้านเราจนเขาก็ตำหนินักการเมืองไทย คือต้องต้องคือนิสัยหรือ จะพูดยังไงนิสัยหรือห่วงนิสัยหรือจะพูดแรงๆก็คือสันดาน แบบจะพูดยังไงจะ คือนิสัยมันมันมันแก้ไม่ได้ครับมันต้องมันต้องจบกันที่ศาลนะฮะ คืออย่างที่มีคนถามว่าจะมีการไกล่เกลี่ยหรืออะไรไหมเนี่ยผมบอกเลยมันเกินเยียวยาสสคนนี้เกินเยียวยาที่จะไกล่เกลี่ย
แสดงว่าเอออย่างนี้ไม่จะไม่มีการไกล่เกลี่ย
ไม่มีทางไม่มีทางเพราะคนคนนี้คือ ต้อง ต้องเห็นถึงความที่เขา ใส่ร้ายคนอื่นแล้วก็คนอื่นเขาเดือดร้อนอย่างไรกล่าวหาคนอื่นใส่ร้ายคนอื่นเอ่ยชื่อคนอื่น สุดท้ายต้องให้เขารู้ว่าผลลัพธ์คืออะไรไม่ใช่ หน้าที่สสหน้าที่ผู้แทนสามารถตรวจสอบได้ทำงานได้แต่มันมีกระบวนการตรวจสอบตัวการทำงานแต่ไม่ใช่ใช้โซเชียลหรือออกข่าวว่าคนนั้นว่าคนนี้โดยตัวเองเป็นผู้ถูกคนเดียวเนี่ย มันไม่ถูกนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างก็ฝากสื่อมวลชนทุกช่องด้วยว่าผมไม่ได้มีปัญหากับสื่อมวลชนแต่ผมกำลังบอกว่าสื่อมวลชนการนำเสนอข่าวควรจะดูคุณภาพผู้แทนด้วยว่าผู้แทนคนนั้น มีความสามารถหรือ มีมีจิตวิญญาณอย่างไรนะครับตรงนี้มากกว่า
หากฝั่งผู้แทนที่เป็นคู่ความอะค่ะจะขอไกล่เกลี่ยเราจะมีการ
อ๋อไม่มีทางเพราะว่าเกินเยียวยาคนคนนี้มีคดีกี่คดี คดีใหญ่ๆหลายๆคดีซึ่งเขาเขาทำแบบนี้ประจำฮะเขาต้องได้รับ การตัดสินที่ถูกต้องนะครับผมคิดว่ามันควรจะต้อง ให้กระบวนการศาลยุติธรรม พิจารณาแล้วก็ให้เขารู้ว่า เขาต้องเลิกทำนิสัยแบบนี้นะฮะการตรวจสอบทำได้นะฮะสสทุกคนตรวจสอบได้
ตรง
เออ
ค่าค่าเสียหายค่าเสียหายนี่เราเรียกไปประมาณเท่าไหร่สามารถเปิดเผยตัวเลขได้ไหมคะ
คือที่ผมดูทางทนายเขาเรียกไปเนี่ยเรียกไปห้าสิบล้านจริงไม่ใช่หรอกครับคือสุดท้ายศาลเขาไม่ได้นี่หรอกแต่เราต้องเรียกให้รู้ว่าเราไม่ได้ต้องการค่าเสียหายแต่เราต้องการสิ่งที่คุณต้องรู้ว่าสิ่งที่คุณกล่าวหาเขาเนี่ยผลลัพธ์ออกมาคืออะไร
ในความ
เราไม่ได้เราไม่ต้องการค่าไอ้ตรงนั้นอยู่แล้วนะ
ในความ
มันจะเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูไหมคะสำหรับการที่เรามาฟ้องกัน
มีสื่อมวลชนหรือโซเชียลต่างๆว่าหาผมฟ้องปิดปากผมบอกว่าผมจะฟ้องปิดปากได้อย่างไร ถามว่าวันนี้ถ้าผมไม่พึ่งพาศาลยุติธรรมแล้วผมพึ่งใครได้ครับถูกไหมฮะ คือไม่ได้เชื่อไม่ได้เชือดไก่ลิงดูผมไม่เคยฟ้องกันเลยแต่เป็นรัฐมนตรีจนถึงวันเนี้ยนี่คือคือขึ้นศาลครั้งแรกนะครับเนี่ยนะ
สามสามารถพูดได้ไหมคะว่าการฟ้องร้องครั้งนี้คือเพื่อปกป้องเสียงตัวชื่อเสียงตัวเอง
แน่นอนเพราะว่าต้องกอบกู้ศักดิ์ศรีแล้วเราก็ต้องทำให้ ให้ผู้แทนเป็นคนที่ทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองจริงๆไม่ทำเพื่อตัวเองหรือหาแสงไปเรื่อยๆคือการหิวแสงหาแสง พอทำเรื่องผมเสร็จก็ไปทำเรื่องนั้นเรื่องนี้กล่าวหาคนนั้นคนนี้ทุกคนที่โดนกล่าวหาก่อนเนี่ยเขาก็มีครอบครัว เขาก็มีเกียรติและศักดิ์ศรีคนข้าราชการบางท่านรับราชการมายี่สิบสิบปีกว่าจะเติบโตคุณไปใส่ร้ายเขากล่าวหาเขาโดยที่คุณก็ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่คุณกล่าวหาเขาเนี่ยมันกระทบครอบครัวเขาขนาดไหนนะฮะในส่วนนี้
ท่านคะแต่ว่าทางสสเขาก็ออกมาบอกว่า เอ้ย พอเข้ากระบวนการศาลมันทำให้เขาเสียเวลาในการปฏิบัติหน้าที่สส
แล้ว นี่ฮะถูกต้องแล้วผมอ่ะ ผมเสียเวลาเสียเงินเสียทองเสียศักดิ์ศรี บุพการีพ่อพ่อคุณแม่ครอบครัวผมอ่ะผมหนักกว่าเขาไหม เเขาเขาบอกว่าเขาเสียเวลาคุณก็ทำอะไรคุณก็ถึงเวลาคุณมาสงสัยอะไรคุณก็ ทำหนังสือไปให้ปปชตรวจสอบสิครับแต่ถ้าเกิดคุณไปออกเวแล้วที่คุณออกรายการทุกรายการคุณไม่เสียเวลา คุณไปออกรายการทุกรายการคุณไปกล่าวหาเนี่ยยุคนี้ซื้อเท่านี้ขายเท่านี้ คุณรู้รู้ทุกเรื่องอ่ะรู้โดยที่คุณไม่รู้จริงอ่ะนะฮะเอาคนในหน้าห้องมาเป็นกรรมการชุดนี้คุณรู้ได้ยังไงผมไม่มีสักคน ไอ้อย่างเงี้ยอันนี้พวกสื่อมวลชนโดนแบบผมมั่งสื่อมวลชนทำไงถูกไหมฮะอืมเนี่ย
แสดงว่าก่อนหน้านี้ที่ทนายบอกว่าอาจจะให้อภัยคือวันนี้ก็คือเปลี่ยนใจแล้ว
คือจริงๆแล้วเนี่ย เราบอกตรงถ้าไม่เกินเยียวยาสำหรับบางคน ผมเคยนะผมเคยมอบอำนาจครั้งหนึ่ง ให้ทนายมาฟ้องหมิ่นประมาทแต่เขาสำนึกได้เขาก็มาคุยกับเราบางคนนะ เราก็ไม่เคยมาศาลนะ แต่ครั้งนี้เรามาด้วยตัวเอง นะ
เรารู้สึกว่ามันเกินเกิน
มันเกินเยียวยาคนคนนี้เกินเยียวยา หนูลองไปดูนะว่าสสคนนี้ ทำอะไรให้ประเทศชาติบ้านเมืองบ้าง ทำอะไรในหน้าที่สสบ้าง นะฮะคุณลองไปดูแล้วคุณทำว่าคุณว่าเขาเสียชื่อ เสียชื่อเสียเสียงคนการเป็นผู้แทนหรือสสประเทศไทยบ้างไหมล่ะเออทำอะไรที่อะไรที่มีแสงไปตรงนั้นน่ะนะฮะนี่คือสิ่งที่จะทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่คุณทำทั้งหมดเนี่ย คุณจะได้เห็นเองว่า คุณสำนึกตัวเองได้แล้วว่าคุณทำอะไรเกินเกินขอบเขต